อาชีพในโลกใบนี้มีเป็นล้านอาชีพ แต่ทว่าอาชีพที่เราจะชอบและสนุกไปกับมัน และที่สำคัญต้องได้ค่าแรงที่คุ้มเหนื่อย คงหาได้ไม่ใช่ง่ายๆ วันนี้ทางสนุกคิดจะมาแนะนำ หก อาชีพสุดแปลก ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้ว่ามีอยู่ในโลก
Wow.
ผู้ช่วยนักวิจัยเห็ดพิษ อาชีพนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่ต้องตื่นตัวตลอดเวลา นอกจากจะต้องจัดการเอกสารและบันทึกผลวิจัยเหมือนนักวิจัยทั่วไปแล้ว แถมยังต้องคอยเรียกรถพยาบาลหามนักวิจัยได้รับสารพิษหรืออันตรายจากการทดลองอีกด้วย รายได้เฉลี่ยวันละ สามพัน บาท หรือเดือนละ เก้าหมื่น บาท พนักงานรับจ้างไหว้พระ อาชีพนี้เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเชื่อว่าสามารถให้บุคคลอื่นไปไหว้พระขอพรแทนตนเองได้ เนื่องจากการไหว้พระในญี่ปุ่นจะเป็นการทัวร์วัดครั้งละจำนวนมากประมาณ แปดสิบแปด วัดหรือ หนึ่งร้อย วัด ดังนั้นอาชีพนี้จึงได้รับความนิยมมากในผู้สูงอายุ รายได้อยู่ที่ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทต่อครั้ง
Oh my god.
พนักงานรับจ้างนอน เกิดจากการวิจัยเรื่องการนอนของมนุษย์ว่าถ้าเรานอนเป็นเวลานาน คือ นอนเพียงอย่างเดียวห้ามทำกิจกรรมอื่นเลย จะมีผลกระทบต่อร่างกายหรือส่วนอื่นๆอย่างไร เป็นการสำรวจและบันทึกผลในเวลา ยี่สิบ วัน รายได้อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง
What?
พนักงานพิสูจน์กลิ่นรักแร้ อาชีพนี้จำเป็นต้องดมกลิ่นรักแร้ของคนแปลกหน้า ทั้งเหงื่อเหม็นๆทั้งกลิ่นอับกลิ่นตัว เพราะอาชีพนี้รับหน้าที่เป็นฝ่ายข้อมูลของผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายนั่นเอง แต่คนที่จะทำอาชีพนี้ได้ต้องเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรง และไม่เป็นโรคทางเดินระบบหายใจนะ รายได้เฉลี่ย หกร้อย บาทต่อกลิ่น นักสำเร็จความใคร่สัตว์ เช่นเวลาจะทำการขยายพันธุ์ เขาก็จะทำการรีดน้ำเชื้อจากสัตว์พ่อพันธุ์ เพื่อนำไปผสมพันธุ์ต่อไป ไม่ว่าจะเป็นวัวหมูหรือสัตว์เลี้ยงบางชนิดก็จะใช้วิธีนี้ในการขยายพันธุ์ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง ห้าหมื่นสี่พัน เหรียญดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด บาท
What the fuck?
รับจ้างดูดซ่วมหาทอง เป็นหน่วยงานที่รับดูดซ่วมแค่เฉพาะในร้านทองเท่านั้น เป็นการหาเศษทองที่อาจติดไปตามร่างกายของช่างทำทองนั่นเอง ซึ่งเศษทองเหล่านั้นอาจร่วงลงไปในท่อระบายน้ำ โดยพี่ๆช่างดูดซ่วมก็มีหน้าที่กรองของเสียเพื่อหาทองขึ้นมาหลอมใหม่ รายได้ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ เก้าแสนสามพันหกร้อยสี่สิบ บาทต่อครั้ง